สวัสดีครับท่านผู้ฟัง กลับมาพบกันอีกครั้งกับล้อมวงเล่า ที่จะมานั่งล้อมวง เล่าเรื่องลึกลับสยองขวัญน่าตื่นเต้น ให้ท่านทุกคนมานั่งล้อมวงฟังด้วยกันนะครับ สำหรับเรื่องเล่าในวันนี้จะเป็นยังไง มานั่งล้อมวงฟังด้วยกันครับ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ใจกลางเมืองใหญ่ที่ไม่เคยหลับไหล มีโรงภาพยนตร์เก่าแก่แห่งหนึ่ง ชื่อว่าศาลาอาถรรพ์ ที่แห่งนี้ไม่ได้โด่งดังอะไรมากมายนัก ไม่ได้มีผู้คนพลุกพล่านอย่างโรงหนังสมัยใหม่ แต่ใครที่เคยเฉียดกายผ่านไป หรือเคยได้มาทำงานที่นั่น ล้วนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ที่นี่มีบางอย่างไม่เหมือนที่อื่นเลยจริงๆ มันคือความรู้สึกแปลกๆที่ยากจะอธิบาย ผมชื่อชินครับ อายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปี แต่กลับต้องมารับหน้าที่เป็นพนักงานต้อนรับในโรงหนังแห่งนี้มานานถึง สาม ปีแล้ว หากถามว่าทำไมถึงทนอยู่ได้นานขนาดนี้นั่นแหละครับ ก็เพราะค่าตอบแทนที่สูงลิ่วราวกับทองคำ และชีวิตผมก็ไม่ได้มีทางเลือกมากนัก หลังเคยพลาดพลั้งทำผิดเมื่อยังเยาว์วัย เส้นทางอาชีพของผมจึงค่อนข้างจำกัด ผมจึงต้องยึดอาชีพนี้ไว้แน่นราวกับชีวิต ที่ศาลาอาถรรพ์แห่งนี้ไม่ได้มีเพียงกฎระเบียบของพนักงานทั่วไปที่ใครๆก็รู้กันดี แต่กลับมีกฎแปลกๆที่ชวนให้ขนหัวลุกและยากจะหาเหตุผลอธิบาย ซึ่งเฮียชัยผู้จัดการโรงหนัง ร่างสูงใหญ่แต่สายตาเต็มไปด้วยความกังวล จะเป็นคนกำชับและสอนผมด้วยตัวเองอย่างเคร่งครัด กฎเหล่านี้ไม่ได้เขียนไว้ในคู่มือพนักงานเล่มนั้นหนา แต่เป็นกฎที่ถูกเขียนขึ้นมาจากประสบการณ์จริงที่ต้องแลกมาด้วยชีวิต ด้วยหยาดเหงื่อและเลือดเนื้อ และทุกครั้งที่เฮียชัยพูดถึงกฎเหล่านี้ ดวงตาของท่านจะฉายแววหวาดกลัวและจริงจังอย่างที่สุด ราวกับว่ากฎเหล่านี้คือเส้นแบ่งบางๆที่กั้นระหว่างโลกที่เราเข้าใจ กับอีกโลกหนึ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังจอภาพยนตร์ และมันพร้อมที่จะฉีกกระชากเราไปได้ทุกเมื่อกฎข้อที่สาม ห้ามส่งคืนของหายที่พบในโรงหนัง ให้กับชายที่มีรอยสักรูปงูเลื้อยบนแก้มซ้ายเด็ดขาด กฎข้อนี้ทำให้ผมสงสัยมาก เฮียชัยเคยเล่าให้ผมฟังว่า เคยมีชายคนหนึ่งที่มีรอยสักรูปงูเลื้อยบนแก้มซ้าย มาขอรับของหายที่โรงหนังหลายครั้ง เขาเป็นคนสุภาพ แต่มักจะมาในเวลาที่ไม่มีใครสังเกต และทุกครั้งที่ของเหล่านั้นถูกส่งคืนไป ไม่นานนัก ก็จะมีข่าวการฆาตกรรมโหดเกิดขึ้น ของหายที่ถูกส่งคืนให้ชายคนนั้น จะไปปรากฏอยู่ในที่เกิดเหตุฆาตกรรมอย่างน่าประหลาด ราวกับว่าของเหล่านั้นเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมบางอย่าง เฮียชัยให้ผมดูข่าวหนังสือพิมพ์เก่าๆฉบับหนึ่งที่ท่านเก็บไว้อย่างดี มันเป็นข่าวจากลอนดอนประเทศอังกฤษ ย้อนไปถึงปี หนึ่งพั
แปดร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งระบุถึงชายผู้หนึ่งที่มีรอยสักคล้ายกัน และมีเหตุการณ์ทำนองเดียวกันนี้เกิดขึ้น ผมขนลุกซู่ไปทั้งตัว นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญแล้ว แต่มันคืออะไรกันแน่ ชายคนนั้นเป็นอมตะ หรือเป็นเพียงเงาที่เชื่อมโยงกับความตาย กฎข้อที่ สี่ หากไฟดับขณะทำความสะอาดห้องฉาย ให้รีบนั่งลงทันที จะมีภาพยนตร์ฉายขึ้นมา และจงดูจนจบ ห้ามละสายตาเด็ดขาด ผมเจอเข้ากับกฎข้อนี้ด้วยตัวเองจนได้ ในคืนที่ฝนตกหนัก ลมพัดกระหน่ำ ขณะที่ผมกำลังทำความสะอาดห้องฉายที่ห้าอยู่ตามลำพัง จู่ๆไฟก็ดับพรึบ ห้องทั้งห้องมืดสนิท ผมยืนตัวแข็งไปชั่วครู่ แต่จำกฎข้อนี้ได้ดี จึงรีบนั่งลงบนเก้าอี้ตัวที่ใกล้ที่สุด ทันใดนั้น จอภาพยนตร์ที่มืดมิดก็สว่างขึ้นช้าๆ แสงจากจอฉายสลัวสลัวส่องให้เห็นเพียงภาพที่พร่ามัว มีเม็ดสกรีนขึ้นเต็มไปหมด ราวกับภาพยนตร์เก่าเก็บจากยุคโบราณ แต่เนื้อหาของมันกลับทำให้ผมหายใจติดขัด หัวใจเต้นรัวเหมือนกลองศึก มันเป็นภาพชายคนหนึ่งในชุดพนักงานต้อนรับของโรงหนังศาลาอาถรรพ์ ชุดเดียวกับที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ ถูกทรมานอย่างแสนสาหัส ผมรู้ทันทีว่าชายคนนั้น คือพนักงานต้อนรับคนก่อนที่หายตัวไปอย่างลึกลับ ขณะที่ผมจ้องมองภาพยนตร์สุดสยองนั้น ผมสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ด้านหลังผม มันเป็นเงาขนาดมหึมา มองไม่เห็นรูปร่างที่ชัดเจน แต่มันใหญ่โตเกินกว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์โลกทั่วไป เสียงกระซิบแหบพร่าวดังมาจากข้างหลังผม ราวกับว่ามันกำลังหัวเราะเยาะเย้ยความหวาดกลัวของผม มันพูดอะไรบางอย่างที่ผมจับใจความไม่ได้ แต่ผมรู้ว่ามันกำลังมีความสุขกับความทรมานที่ผมกำลังเผชิญ ผมพยายามอย่างที่สุดที่จะไม่ละสายตาไปจากจอภาพยนตร์ เพราะผมรู้ว่า ถ้าผมเผลอหันไปมอง หรือละสายตาไปแม้แต่วินาทีเดียว ผมอาจจะไม่ได้มีชีวิตรอดออกไปจากโรงหนังแห่งนี้อีกเลย เมื่อภาพยนตร์จบลง ไฟในห้องก็สว่างขึ้นอีกครั้ง ผมรีบลุกขึ้นวิ่งออกจากห้องฉายนั้นอย่างไม่คิดชีวิต เฮียชัยถามผมว่าเจออะไรมา ผมเล่าทุกอย่างให้ท่านฟังด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ท่านถอนหายใจแล้วบอกว่า คนที่รู้เรื่องเกี่ยวกับสิ่งนั้นมากเกินไป มักจะทนมองภาพยนตร์นั้นจนจบไม่ได้ พนักงานคนก่อนที่หายไป ก็เพราะเขาพยายามจะหันกลับไปมองสิ่งที่อยู่ข้างหลังจอไงล่ะ ผมขนลุกซู่ไปทั้งตัว สิ่งที่อยู่ในห้องฉายนั้น มันรับรู้ได้ว่าผมกำลังหวาดกลัว และมันยังรู้ถึงความพยายามของผมที่จะทำตามกฎ กฎข้อที่ ห้า หากลูกค้าทุกคนในห้องฉาย มองมาที่คุณพร้อมกับรอยยิ้ม ให้รีบแจ้งผู้จัดการทันที ผมเจอเข้ากับกฎข้อนี้ในคืนหนึ่ง ขณะที่ผมกำลังเดินตรวจความเรียบร้อยในห้องฉายที่สอง ซึ่งมีผู้ชมอยู่เต็มห้อง แสงไฟสลัวๆจากจอภาพยนตร์ส่องสะท้อนใบหน้าผู้คน ทันใดนั้น ผมก็รู้สึกถึงสายตานับร้อยคู่ที่จ้องมองมาที่ผม ผมหันไปมอง แล้วก็ต้องตกใจสุดขีด ลูกค้าทุกคนไม่ว่าจะเป็นชาย หญิง เด็กเล็ก ผู้ใหญ่ แก่ เฒ่า ต่างก็หันมามองผมพร้อมกัน ดวงตาของพวกเขานิ่งสนิทไร้อารมณ์ แต่กลับประดับด้วย รอยยิ้มกว้างขวางที่ดูไม่เป็นธรรมชาติ รอยยิ้มนั้นกว้างจนเกินจริง จนดูน่าสยดสยอง ราวกับเป็นตุ๊กตาผีที่ยิ้มให้ผม แล้วเสียงก็ดังขึ้น ไม่ใช่เสียงใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นเสียงที่เปล่งออกมาพร้อมกันจากทุกคนในห้อง เสียงนั้นดังขึ้นเป็นทำนองเดียวกัน ไม่มีสูงต่ำ ไม่มีอารมณ์ คล้ายเสียงคนหลายคนพูดพร้อมกันเป็นหนึ่งเดียว พวกเขาพูดว่า ผู้จัดการเปิดประตูห้องสามเดี๋ยวนี้ ผมแทบหยุดหายใจ พวกเขาเรียกเฮียชัย และกำลังบังคับให้เปิดห้องฉายที่สาม ห้องต้องห้ามที่เฮียชัยกำชับว่าห้ามเปิดเด็ดขาด ผมรู้ว่าพวกเขาไม่ได้เป็นมนุษย์ปกติอีกต่อไปแล้ว ราวกับถูกควบคุมโดยบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็น ผมรีบวิ่งหนีออกจากห้องฉายนั้น ไปหาเฮียชัยอย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่ขาจะพาไปได้ หัวใจเต้นรัวแทบทะลุออกมา กฎข้อที่ หก หากลูกค้าบอกว่าได้ยินเสียงในท่อระบายอากาศ ให้รีบนำพัสดุพิเศษ รหัส อาร์ หก ไปวางไว้ในท่อระบายอากาศนั้น พัสดุรหัส อาร์ หก คือ ไก่ทั้งตัวครับ ใช่ครับ ไก่ทั้งตัวที่ยังมีขนและเลือดติดอยู่ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเป็นไก่ทั้งตัว แต่เฮียชัยบอกว่า นี่คือสิ่งที่สิ่งมีชีวิตในท่อระบายอากาศต้องการ วันหนึ่ง มีลูกค้าแจ้งผมว่า ได้ยินเสียงแปลกๆ ในท่อระบายอากาศในห้องน้ำหญิง เสียงเหมือนมีบางสิ่งกำลังขูดขีดอยู่ข้างใน ผมนำไก่ไปวางไว้ในช่องระบายอากาศที่เฮียชัยบอก ทันทีที่ไก่ถูกวางลง ผมก็ได้ยินเสียง ติ๊กตอก ติ๊กตอกอย่างรวดเร็ว เหมือนเสียงเท้าเล็กๆ นับสิบนับร้อยกำลังวิ่งกรูเข้ามา เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ แล้วตามมาด้วยเสียงฉีกกระชากและเสียงกัดกินเนื้ออย่างตะกละตะกลาม ผมรีบปิดฝาท่อระบายอากาศ แล้ววิ่งออกมาจากห้องน้ำทันที
อะไรกันแน่ที่อยู่ในท่อระบายอากาศนั้น มันเป็นสัตว์ประหลาด หรือวิญญาณร้ายที่หิวโหย กฎข้อที่ เจ็ด หากเงาของคุณไม่ตรงกับตัวคุณ ให้กลับไปห้องฉายสุดท้ายที่คุณอยู่คนเดียว ปิดประตู และห้ามแตะเงาของตัวเองเด็ดขาด กฎข้อนี้เป็นอะไรที่เหนือจริงที่สุดเท่าที่ผมเคยได้ยินมา มันทำให้ผมแทบจะเสียสติ วันหนึ่ง ขณะที่ผมกำลังเดินตรวจตราอยู่คนเดียวตามทางเดินที่มืดสลัว ผมสังเกตเห็นว่าเงาของผมบนพื้น มันเคลื่อนไหวไม่ตรงกับตัวผม มันดูเหมือนมีชีวิตเป็นของตัวเอง แต่กลับเคลื่อนไหวผิดจังหวะ ราวกับมันไม่ใช่เงาของผมอีกต่อไปแล้ว ผมขนลุกซู่ไปทั้งตัว ความกลัวเข้าครอบงำ ราวกับมีน้ำแข็งไหลผ่านเส้นเลือด ทันใดนั้น ผมก็เห็นเฮียชัยและเหลี่ยม พนักงานต้อนรับอีกคนหนึ่งเดินตรงเข้ามาหาผมจากอีกทางหนึ่ง ดวงตาของพวกเขานิ่งสนิทและมีรอยยิ้มเย็นเยียบที่มุมปาก พวกเขาพยายามจะขัดขวางไม่ให้ผมทำตามกฎข้อที่ เจ็ด ผมรู้ทันทีว่า สิ่งที่อยู่ตรงหน้าไม่ใช่เฮียชัยและเหลี่ยมตัวจริง แต่เป็นสิ่งอื่นใดที่เข้าสิงร่างของพวกเขา ผมวิ่งหนีกลับไปยังห้องฉายสุดท้ายที่ผมอยู่คนเดียวอย่างรวดเร็ว โดยมีร่างของเฮียชัยและเหลี่ยมที่ถูกสิงตามมาติดๆ ผมรีบปิดประตูห้องฉายอย่างรวดเร็ว ก่อนที่พวกเขาจะตามเข้ามาได้ ผมยืนหอบอยู่กลางห้อง พยายามควบคุมตัวเองไม่ให้เผลอแตะเงาของตัวเอง ที่กำลังเต้นระบำผิดจังหวะอยู่บนพื้น ราวกับมีชีวิตเป็นของตัวเอง จู่ๆ ผมก็เกิดความคิดขึ้นมา เป็นความคิดที่เสี่ยงตาย แต่ก็ไม่มีทางเลือกอื่น ผมหลอกลวงร่างที่สิงเหลี่ยมให้เดินไปใกล้ท่อระบายอากาศ แล้วผมก็จัดการเปิดฝาท่อระบายอากาศออกทันที ร่างของเหลี่ยมที่ถูกสิงพยายามจะถอยหนี แต่ก็สายเกินไป เสียงติ๊กตอกติ๊กตอกและเสียงฉีกกระชากดังลั่นในท่อระบายอากาศ ร่างของเหลี่ยมถูกดึงเข้าไปในท่อระบายอากาศอย่างรวดเร็ว ผมปิดฝาท่อลงอย่างแรง หัวใจเต้นระรัว อะไรกันแน่ที่สิงร่างของเหลี่ยม และอะไรที่อยู่ในท่อระบายอากาศนั้น ผมไม่กล้าแม้แต่จะจินตนาการ
เสียงกรีดร้องจากถุงขยะและจุดจบของผู้จัดการ กฎข้อที่ แปด หากถุงขยะขยับหรือมีเสียงดัง ห้ามเปิดดูเด็ดขาด ให้รีบนำไปทิ้งในช่องทิ้งขยะพิเศษทันที คืนหนึ่งที่มืดมิดและเงียบสงัด ขณะที่ผมกำลังเก็บขยะในโรงหนัง ผมหยิบถุงขยะสีดำใบหนึ่งขึ้นมา แต่แล้วถุงขยะนั้นก็ขยับเอง มันขยับอย่างรุนแรง ราวกับมีสิ่งมีชีวิตดิ้นรนอยู่ข้างใน และมีเสียงดังออกมาจากข้างใน เสียงนั้นเป็นเสียงกรีดร้องขอความช่วยเหลือด้วยเสียงมนุษย์
เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความสิ้นหวัง ผมแทบจะทำถุงขยะหลุดมือด้วยความตกใจและหวาดกลัว แต่ผมจำกฎข้อที่ แปด ได้ดี ผมพยายามจับถุงขยะนั้นให้แน่นที่สุด แล้วรีบวิ่งไปที่ช่องทิ้งขยะพิเศษที่อยู่สุดทางเดิน โดยไม่สนเสียงกรีดร้องที่ดังออกมาจากข้างใน ถุงขยะนั้นยังคงขยับไปมาอย่างบ้าคลั่ง และจู่ๆก็มีแขนคล้ายมนุษย์ยื่นออกมาจากถุง แขนนั้นซีดเสียว บิดเบี้ยว ผิดรูปผิดร่าง มีผิวหนังที่ย่นยับ ราวกับถูกแช่น้ำมานาน แขนนั้นพยายามคว้าจับอากาศรอบตัว แม้ว่าถุงจะเล็กเกินกว่าจะบรรจุคนทั้งคนได้ ผมรีบยัดถุงขยะนั้นลงในช่องทิ้งขยะพิเศษ แล้วกดปุ่มให้มันหายไปในความมืดมิดอย่างรวดเร็ว หัวใจผมเต้นรัวจนเจ็บไปหมด กฎข้อที่ เก้า หากมีใครออกมาจากห้องฉายที่สามระหว่างที่ภาพยนตร์กำลังฉายอยู่ ให้ทำตามที่พวกเขาขอทุกอย่าง และรีบแจ้งผู้จัดการทันที นี่คือกฎที่น่ากลัวที่สุด และเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาล คืนหนึ่งที่ฝนยังคงตกหนักฟ้าร้องครืนครืน ขณะที่ภาพยนตร์กำลังฉายอยู่ มีชายคนหนึ่ง แต่งกายสุภาพ ดูภูมิฐาน ราวกับเป็นนักธุรกิจ เดินออกมาจากห้องฉายที่สาม ใบหน้าของเขาเรียบเฉย ไร้อารมณ์ ดวงตาของเขาดูว่างเปล่า และน่ากลัวราวกับตุ๊กตาหุ่นเชิด เขามองมาที่ผมแล้วพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ไร้ความรู้สึกว่า ผมต้องการพบผู้จัดการ ผมรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่กัดกินไปถึงกระดูกสันหลัง ผมรู้ว่าชายคนนี้ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา แต่ผมต้องทำตามกฎ ผมพยักหน้าและนำทางเขาไปพบเฮียชัยที่ห้องทำงานส่วนตัว ผมได้ยินเสียงพูดคุยกันครือเครือผ่านประตู แต่จับใจความไม่ได้ และไม่นานเฮียชัยก็เดินออกมาจากห้อง สีหน้าของท่านดูซีดเผือดไร้สีเลือด และมีเหงื่อซึมที่หน้าผาก ท่านบอกผมว่าต้องไปจัดการเรื่องบางอย่างที่สำคัญที่สุด แล้วท่านก็หยิบหนังสือปกดำเล่มนั้นออกมา ท่านเปิดมันออก ทันใดนั้นผมก็ได้เห็นเงาร่างประหลาดคล้ายมนุษย์ แต่กลับไม่มีใบหน้า ไม่มีแขนขาที่ชัดเจน ค่อยๆเคลื่อนตัวออกมาจากหนังสือ คล้ายควันสีดำที่ก่อตัวเป็นรูป เฮียชัยเรียกมันว่า ผู้ส่งสารหรือผู้กำกับภารกิจ เสียงของท่านดูเหนื่อยล้า แต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น กฎข้อที่ สิบสอง หากมีหญิงสาวในชุดเดรสสีดำเสนอเครื่องดื่มให้ ห้ามรับเด็ดขาด หลังจากนั้นไม่นานก็มีหญิงสาวร่างสูงโปร่ง ผิวซีดเผือด ผมดำยาวสลวยในชุดเดรสสีดำสนิท เดินเข้ามาหาเฮียชัย เธอมีใบหน้างดงามราวกับรูปปั้น แต่แววตาของเธอว่างเปล่าราวกับไร้วิญญาณ เธอรินเครื่องดื่มสีแดงเข้มที่ดูคล้ายกับเลือดสดๆให้เฮียชัย แล้วยื่นให้ เฮียชัยรับแก้วจากเธอแล้วดื่มมันลงไปทั้งหมด ผมรู้ดีว่านี่คือสิ่งที่ต้องห้าม แต่เฮียชัยกลับดื่มมันเข้าไป ท่านกระอักเลือดออกมาเล็กน้อย แล้วร่างกายก็เริ่มสั่นสะท้านอย่างควบคุมไม่ได้ ผมได้ยินเสียงหญิงสาวกระซิบด้วยน้ำเสียงเย็นเยือกว่า นี่คือราคาที่ต้องจ่าย เพื่อแลกกับข้อมูลว่าจะหยุดห้องฉายที่สามได้อย่างไร กฎข้อที่ สิบสาม จะต้องมีผู้จัดการอยู่เสมอ เฮียชัยมองมาที่ผมด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความเหนื่อยล้า และความมุ่งมั่นที่เด็ดเดี่ยว ท่านบอกผมว่า ดูแลโรงหนังแห่งนี้ต่อไป แล้วท่านก็เดินตรงไปที่ห้องฉายที่สาม ประตูห้องฉายที่สามเปิดออกช้าๆ เผยให้เห็นแสงดำทะมึน และเสียงครวญครางที่น่าขนลุกจากภายในห้องโถมเข้ามา ท่านเดินเข้าไปในความมืดนั้นอย่างช้าๆ แล้วประตูก็ปิดลงอย่างเงียบสงัด เสียงสุดท้ายที่ผมได้ยิน คือเสียงประตูที่ปิดสนิทลง พร้อมกับความเงียบสงัดอันน่าขนลุกที่เข้ามาแทนที่เสียงครวญคราง ผมยืนนิ่งงันอยู่คนเดียวในโรงหนัง ที่บัดนี้ดูเหมือนจะใหญ่โตมืดมิดกว่าเดิม ผมสั่นสะท้านไปทั้งตัว แต่ก็เดินไปที่ห้องทำงานของเฮียชัย ผมพบหนังสือปกดำเล่มนั้นเปิดค้างอยู่ บนหน้าสุดท้ายมีเพียงประโยคเดียวที่เขียนไว้ด้วยตัวอักษรสีแดงคล้ายเลือด จะต้องมีผู้จัดการอยู่เสมอ ผมมองไปรอบๆโรงหนัง ศาลาอาถรรพ์แห่งนี้ บัดนี้มันไม่ใช่แค่โรงภาพยนตร์ธรรมดา แต่มันคือ บ้านของผม มันคือกับดักที่ผมไม่อาจหลีกหนี และตอนนี้ผมคือผู้จัดการคนใหม่ของมัน ใครกันที่จะมาเป็นพนักงานต้อนรับคนต่อไปของผม และผมจะต้องพบเจอกับกฎข้อไหนภายอีก ชะตากรรมของผมเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น